พรรคเพื่อไทยเปิด 2 แคมเปญโค้งสุดท้ายเลือกตั้งนะคะ โดยในวันนี้นายประเสริฐจันทระรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนางสาวลินทิพร วิรินวัชระโรจน์รองเลขาธิการพรรคและรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงถึงการจัดปราศรัยใหญ่โค้งสุดท้ายเลือกเพื่อไทยแลนสไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ซึ่งจะจัดที่ อิมแพค อารีนา เมืองทองธานีในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้โดยนายประเสริฐกล่าวว่าเหลือเวลาอีกเพียง 5 วันในการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง จึงได้จัดการปราศัยโค้งสุดท้ายเพื่อสื่อสารไปยังประชาชนทุกกลุ่ม ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งสำคัญ และให้เลือกเพื่อไทยเพื่ออนาคตและประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีที่พร้อมทำงานทันที โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคจะร่วมขึ้นเวทีปราศัยพูดถึงเรื่องอนาคตของประเทศไทยภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จากนั้นนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะปราศัยถึงทางออกที่จะหลุดพ้นจากความมืดมนสู่ความจริงที่มีความหวังจากพรรคเพื่อไทย จากนั้นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะปราศัยเกี่ยวกับการเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์พรรคการเมืองที่จะทำนโยบายได้คือพรรคเพื่อไทยเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีแกนนำของพรรคเพื่อไทยร่วมปราศัยอาทินายดนุพรปุณกัน นางสาวจิรพรสินธุไพรนายจตุรนต์ฉายแสงที่จะพูดเกี่ยวกับการสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่อนาคตของประเทศ การส่งเสริมประชาธิปไตย และปิดท้ายด้วยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยที่จะตอกย้ำจะเลือกตั้งอย่างไรให้มียุทธศาสตร์ ซึ่งการปราศัยโค้งสุดท้ายนี้จะแสดงให้ประชาชนเห็นถึงวิกฤตประเทศตลอด 8 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ที่เกิดจากการบริหารที่ไม่เป็นของผู้นำที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ และถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลมืออาชีพอย่างพรรคเพื่อไทยเท่านั้นคือคำตอบที่ทำได้ทำมาแล้วและจะทำต่อไป ส่วนวันที่ 13 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการหาเสียงพรรคเพื่อไทยจะปล่อยคาราวานรถหาเสียงที่จะมีนางสาวแพทองธารนายเศรษฐาและผู้บริหารของพรรคร่วมคาราวานด้วย โดยจะเริ่มปล่อยคาราวานในเวลา 9:29 น.ถึง 16 น.ซึ่งจะเริ่มจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมุ่งหน้าสู่อาคารรัฐสภา และไปยังชุมชนเมืองคลองเตย ประตูน้ำสีลม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และแยกราชประสงค์ เพื่อไปเชิญชวนประชาชนให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้สำหรับกลยุทธ์ช่วงสุดท้ายในการดึงคะแนนเสียงจากกลุ่มที่ยังลังเลให้เลือกเพื่อไทย โดยเฉพาะการจัดเวทีปราศัย เชื่อว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนกลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้ ส่วนการโพสต์ Twitter ของนายทักษิณชินวัตรจะกลับไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จะพร้อมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายนั้น นายประเสริฐกล่าวว่าการโพสต์ข้อความดังกล่าว เป็นเรื่องส่วนตัวของนายทักษิณไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย ส่วนตัวเข้าใจความรู้สึกคนที่จากบ้านไปเกือบ 20 ปี จึงมีความรู้สึกรักและผูกพันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือประเทศ ซึ่งเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของนายทักษิณเองไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย